ท่านผู้ชมครับ สวัสดียามเช้าๆครับผมเกือบจะตี 5แล้วครับ ตั๊กแตนในยามนี้นะครับ ปล่อยให้เขากินสักเกลี้ยงเลยนะครับผมเมื่อวานนี้นะได้เติม อาหารบ้างอะไรบ้างนะแล้วก็มีระโยงระยางนะครับ ให้เขาได้รีแลกซ์นะตอนนี้เขาบินได้แล้วนะ อาจจะยังไม่ชัดนะครับเพราะยังเช้าอยู่ เนาะก็ดูอีกบรรยากาศหนึ่งนะครับ ซูมเข้ามาแล้วตกแตกตกแตกตกแตกนะครับนั่นคือวิถีชีวิตของ ตั๊กแตนปาตังก้าพร้อมที่จะจับคู่แล้วครับ นะพร้อมที่จะจับคู่แล้วในวันนี้นะครับวันนี้วันที่31แล้ว31วันนะกับการ ลืมตาดูโลกของตั๊กแตนปาตังก้า นะไส้เดือนบุญรักษ์ฟาร์มนะครับ ขอบคุณหลายๆท่านนะครับที่ทักเข้าไป ว่าจองนะครับทั้งไข่ทั้งตัวไม่รู้พูดเล่นพูดจริงเนาะ แต่ก็ดีใจอ่ะนะ พูดเล่นก็ดีใจอ่ะอย่างน้อยๆก็ยังมีคนสนใจ <laughs> ก็ขอบคุณนะครับ วิถีชีวิตของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันท่านนะ บางคนก็ชอบสบายบางคนก็ชอบลำบากนะ บางคนก็ชอบ หาเรื่องมายุ่งกับตัวเอง ก็เป็นวิถีของใครของมัน ไอ้ความลำบากแล้วมันมีความสุขมันก็ดีอีกแบบหนึ่งเนาะคือไม่ต้องไปยุ่งกับใครอะ ลำบากตัวเองไปเหนื่อยก็พักไป นั่นก็คืออีกวิถีหนึ่งนะครับ ความทุกข์ความยากความลำบากนี่มันคู่กับทุกคนนะครับคนมีคนจนคนรวย ทุกหมดครับไม่มีใครมีความสุขเพราะฉะนั้นเขาเรียกว่าอนิจจัง ความเป็นอนัตตาความไม่เป็นตัวของความไม่มีตัวมีตนนะครับมันเป็นเรื่องธรรมชาติ เพราะฉะนั้นเราอย่าไปวิตกกังวลวันนี้ไม่มี พรุ่งนี้มันต้องมีวันนี้ไม่มีกินพรุ่งนี้ต้องมีกิน นะดูแต่ สุนัขจรจัดนะครับมันก็ยังอยู่ของมันได้ทำไมเราจะอยู่ไม่ได้ อดอย่างเสือสิครับนั่นคือศักดิ์ศรีของความเป็น คนของเรานะครับอย่าไปน้อยอกน้อยใจอะไรเลย ในชีวิตของเรา นะอันนี้ก็มีเหตุการณ์ต่างๆมากมายนะครับ แก๊งคอลเซ็นเตอร์ก็เยอะอะไรก็เยอะโอ้ยวุ่นวายไปหมด นะบางคนก็ สิ้นเนื้อประดาตัวนะ ค่ายกครัวบ้างอะไรบ้างเป็นเรื่องของ ความ วิกฤตของชีวิตนะครับเอาวันนี้ผมพาท่านมาดูตั๊กแตนแล้วไปดูอีกมุมหนึ่งครับ อยู่ในช็อตเดียวกันนี่แหละเนาะ ปิดซะก่อนเดี๋ยวน้องแตนจะออกตามมานะครับ มีมุ้งนะครับยังมีมุ้งเดียวอยู่นะครับยังมีมุ้งเดียวอยู่ เดินไปทางไหนครับ ดูทางนี้ ว่าจะทำปก YouTube ก็ยังทำไม่เป็นนะ กำลังเรียนรู้อยู่นะครับเดี๋ยวคงเป็นแหละนะ เอามาดูมุมนี้บ้างนี่คือมูลไส้เดือนนะครับที่จะล่อน นะ เขายังยึดติดการตากอยู่นะครับ แสงอาจจะไม่พอเนาะ ยึดติดการตากอยู่ นะ ก็ตากไปก่อน กำลังจะปรับ ลงเรือนอะไรใหม่กำลังจะเตรียมใหม่ วันนี้ก็จะร่อนมูลไส้เดือนนะครับ เมื่อคืนนี้ก็ได้คุยกับคุณปรีชาลิมอ้วนนะครับ ผู้จัดการ ทั่วไปของเดอะมอลล์เมื่อหลายปีที่แล้วนะวันนี้ท่านก็กลับมาทำงานที่เดอะมอลล์อีกนะครับ ท่านก็ ดินปลูกก็จะส่ง200กิโลนะครับในวันพรุ่งนี้ แล้วก็มูลไส้เดือน100กิโลนัดท่านไว้ก่อน8 โมง ท่านอยากจะคุยด้วยนะเพราะว่าตอนนี้ มาทำงานที่เดอะมอลล์ก็ งานหนักอยู่นะครับนะท่านก็ เหมือนกับ หัวหน้างาน หลักๆไปเลยแหละผมดูแล้วนะมีทั้ง หลายๆอย่างนะท่านก็โทรมาผมตอน ดึกเลยนะครับเมื่อคืนนะ เวลาท่านบอกโอ้งานเยอะมากว่างั้นนะงานเยอะเลยทั้งจะมีกีฬาทั้งจะมีวอลเลย์บอลทั้งอะไรต่างมากมาย แต่ขอขอบคุณนะครับคุณปรีชาลิมอ่วนนะครับที่ยัง คิดถึงเนาะนะ ให้การสนับสนุนคนเกษียณ ขอบพระคุณมากครับทุกท่านครับเอาดูผ่านมุ้งบ้างนะครับ YouTube ตัวนี้อาจจะไม่ค่อยชัดเจนมากนักนะครับ ก็ดูไปก่อนนะครับเนาะ ขอบพระคุณทุกท่าน 0818787089 ครับผมสวัสดีครับ